ครับผมเอกนะครับจากบ้านจูจำนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆนะครับ เมื่อเราได้ลูกสุนัขมาใหม่นะครับ หรือหมาตัวใหม่เข้ามาในบ้านนะครับ ที่มีอายุสักหน่อยหรือเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับ เราอยากให้น้องหมาเนี่ยคุ้นกับเราเร็วนะครับ หรือรู้เจ้าของเร็วนะครับ วันนี้ก็จะมี สูตรดั้งเดิมโบราณนะครับ ที่ช่วยให้สุนัขจำเจ้าของได้นะครับ หรือบางครั้งเนี่ยเราไปเดินผ่านสุนัขบ้านอื่นแล้วอยากให้จำเราได้ไม่เห่าอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวมีสูตรแบบมาแนะนำนะครับ ก็คือตัวนี้เลยเราต้องใช้อาหารนะครับ ที่ผมใช้บ่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวหันกล้องสักหน่อย นี่นะครับ เราก็ จะใช้สูตรโบราณหน่อยก็คือการ เคี้ยวนี่แหละครับ เคี้ยวอาหารตัวนี้ผมมีหัวใจไก่นะครับ ไม่ได้กินเองนะจะเคี้ยว เนี่ย แม่รสชาติดี <laughs> นะครับ แต่ก็คือตัวนี้เราจะเคี้ยวนะครับ เพื่อให้สุนัขนะครับจำกลิ่นของเราได้นะครับ ก็คือเลียนแบบสัญชาตญาณของแม่สุนัขนะครับ คือโดยปกติแล้วแม่สุนัขเนี่ยเขาออกไปหาอาหารเนาะเขาก็จะ กินเข้าไปก่อนนะครับ แล้วพอกลับมาถึงรังเขาอย่างเงี้ยครับ ก็จะมาขย้อนให้ลูกสุนัขทานนะครับ ตัวนี้ก็เลียนแบบพฤติกรรมนะครับ ถ้าเราเคี้ยวเข้าไปนะครับทำอย่างนี้สักครั้งสองครั้งลูกสุนัขก็จะจำเราเจ้าของได้นะครับรู้เจ้าของได้โดย แบบเร็วนะครับ เพราะว่าจะมีกลิ่นของเราอยู่นะครับ นี่ก็คือเป็นการเลียนแบบพฤติกรรมของธรรมชาตินะครับ แต่ไม่แนะนำให้เอาอาหารสุนัขมาเคี้ยวนะตัวนี้ก็คือเป็นอาหารที่เราปรุงเองนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้ทานแล้วกันนะ ครับ โอเค มา โอเค นะครับ บางคนก็ใช้มือคลุกนะ แต่ผมว่ากลิ่นมันไม่แรงเท่ากับการเคี้ยวครับ ลูกสุนัข หรือสุนัขเขาจะจำเราได้เร็วกว่า ถ้าเราเคี้ยวนะครับ ทำกับหมาใหญ่ก็ได้นะครับ บางครั้งเราเดินผ่านหมาที่พวก ดุดุข้างบ้านอย่างเงี้ยครับ อาจจะใช้เป็นลูกชิ้นนะครับ เคี้ยวแล้วก็โยนให้อย่างเงี้ย เขาจะจำเราได้เร็วมากนะครับ แล้วก็จะไม่เห่าเราทีนี้ครับ ทีนี้ก็จะคุ้นเลย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันเป็นการเลียนแบบสัญชาตญาณของแม่เขานะครับ แม่สุนัขก็จะ เลี้ยงสุนัขแบบนี้ครับ ไปออกล่า สัตว์หรืออาหารได้ก็จะ กินเข้าไปในกระเพาะแล้วก็กลับมาก็จะขย้อนให้ลูกสุนัขนะครับ โอเคครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ ว่ารับรองวิธีนี้ได้ผลแน่นอน <laughs> โอเคไปให้เขากินต่อ